เปิดมาก็เดือดเลยนะฮะคุณผู้ชม หวด <laughs> เกือบไม่โดน โอ้ผมเจอลูกบอลฟองน้ำว่ะ ไปฮะ โอ้โหท่าสายฟ้าผมแรงเหมือนกันนะเนี่ย นกผมเริ่มเก่งแล้วนะทุกคน ผมกำลังมาตีอสูโรบอยู่นะครับ เลเวลสิบเจ็ด ตอนนี้ผมก็เลเวลยี่สิบแล้วนะครับ โอ้โหเฮียหลบไม่ทันติดเผาไหม้ cooldown เริ่มไวแล้วนะครับ ท่าพุ่งของนกเรา นี่ไงโดนสายฟ้าผมไปดิ มืดแล้วนะ <laughs> เฮ้ยต้องจับแล้วว่ะ เรียบร้อยฮะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้อยู่นะ สวย คล่องแคล่วนะครับ ใช้ได้ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเปิดเสาต่อนะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวกลับถาดกัน เฮ้ยแล้วนี่ไข่วะเนี่ย มานั่งทำอะไรกัน <laughs> มืดๆ พวกนายทำอะไรกันอะ โอเคฮะมาเปิดเสา เดี๋ยวแวะเก็บกล่องสมบัติแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยกุญแจก็ไม่มี ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรากลับฐานกันก่อน โหกลับมาก็โดนบุกเลย <laughs> คุณผู้ชม มาบุกงี้ก็พลาดแล้วฮะ พาวผมเต็มระบบนะ ตอนนี้ มันสู้ผมไม่ได้หรอก เรียบร้อยฮะ ก็เดี๋ยวมาเก็บลูกธนูที่คาบไว้นะครับ แล้วก็ฟักไข่ด้วย ผมเอาไข่มาฟักไว้แล้วนะครับ แต่มันต้องรอเวลา ก็เสร็จแค่ใบเดียว โอ้โห ออฟอย่างไก่ โอเคฮะ มาสร้างหน้าไม้ต่อนะครับ นานมาก เดี๋ยวปล่อยให้พาวทำแล้วเราไปนอนกันดีกว่าฮะ ตื่นแล้วคุณผู้ชม โอ้โห สว่างโล่เลย ที่คุณผู้ชมเห็นโครงสร้างมันเปลี่ยนเพราะว่าผมลง mod นะครับ ผมก็ทำคลิปไว้แล้ว ลองไปดูได้นะ โอเคฮะ stamina เหมือนเดิมทุกคน ผมดูเทคโนโลยีแป๊บนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้อัพนะ เลเวลนี้ เดี๋ยวรอเลเวลหน้าแล้วกัน ชุดเกราะโลหะเนาะ โอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูของที่เรา craft ไว้นะ ว่ามีอะไรเสร็จแล้วบ้าง ผม craft ไว้เยอะ <laughs> มีดีหน้าไม้ หน้าไม้อันนี้มันเป็นสี สีฟ้านะครับ มันเลยนานหน่อย โอ้โห เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ พิมพ์เขียวหน้าไม้ สีฟ้า มันก็จะแรงกว่าธรรมดานะครับ ผมไปได้ในถ้ำมาเนาะ ทักษะงานช่างของพาวเราก็เพิ่งเลเวลหนึ่งนะครับ ยังไม่มีพาวที่งานช่างเลเวลสูงๆเนาะ มันก็ช้าแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม โอเคก็ปล่อยให้น้องสร้างไปนะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันดีกว่า ผมจะไปตีบูชินะครับ เป็นพาวซามูไรนะ ซามูไรหน้าอ่อน <laughs> เท่นะครับตัวเนี้ยผมชอบมาก ระหว่างทางเดี๋ยวขอจับตัวที่ยังไม่มีหน่อยนะครับ นี่ จับโอเคฮะน้องเป็ด น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค ไม่มี passive เลยนะครับ เนี้ยเดี๋ยวแวะจับนกไปด้วยนะ ผมมีอยู่แล้วนะครับตัวหนึ่ง แต่ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าน้องมี skill ขนส่งเลเวลสามเลยนะครับ แล้วก็เผาไฟได้ด้วยนะ จุดไฟ โอเคหวดไปฮะ ไอ้หมาผมจะตีเขาถึงไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าเปลี่ยนตัวดีกว่ามั้งอย่างนี้ อุ้ยเฮ้ยอ้าว ตายห่าไปเลย โอ้โอเคฮะ ได้ตัวหนึ่งนะครับ คิดบวกก็ยังดีอยู่นะครับ ไป ก็อยู่ด้านหน้านะครับ นี่เขตแดนผนึกปรมาจารย์ดาบ โอ้โห ชื่ออย่างเท่ ผมมองด้านหลังก็เท่แล้วนะ เดี๋ยวมันต้องเจอนกผม อุ้ยเฮียผมยิงติดนกว่ะคุณผู้ชม เฮียมันยิงติดพวกเดียวกันได้ด้วย ผมก็เพิ่งรู้เลยเนี่ย นี่ไงโดนสายฟ้าผมไปดิ บูชิเป็นธาตุไฟนะครับ ต้องใช้น้ำ แต่ผมไม่ได้พกมอนน้ำมาเลยอะ passive ของบูชิจะเป็นการพุ่งไปฟันนะครับ เราสามารถกด F เพื่อชี้ศัตรูได้นะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูถ้าจับได้นะ <laughs> โอ้โห นกเราใช้ได้เลยนะ สู้ได้นะครับ ผมเวลน้อยกว่าด้วยนะ นกผมยี่สิบเอ็ด บูชิมันยี่สิบสามเนาะ ผมจะเอามาสู้เลยนะครับ เพราะว่าเท่จัด ดูดิดูดิ นี่เป็นไงมันชวาร์ปมาทุกคน วาร์ปมาด้านหน้านะครับ นี่คือภาษาอะไรชวาร์ป <laughs> โอเค หวดไปฮะ เอาไฟมาสู้บ้างไหม ไฟกับไฟ โอ้โห เบามากเลย เบามากๆ เปลี่ยนนะครับ นกเหมือนเดิมนั่นแหละผมว่า คูลดาวเริ่มไวแล้วนะครับ ท่าพุ่งของนกเรา สายฟ้าก็แรงอะ โอเคอีกสองร้อยนะคุณผู้ชม ผมว่าต้องจับแล้ว ผมมีบอลแค่สองลูกนะครับ บอลเหลือง หมดแล้ว ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ต้องใช้บอลเขียวแล้วบอลเหลืองไม่ได้บอลเขียว โอ้โห จะตาย บอลเขียวจะได้ไหมเนี่ย บอลเหลืองยังไม่ได้เลย โอ้โห ผมตายว่ะทุกคน ยังจบ จะได้ไหมเนี่ย เอ้ย ผมได้ <laughs> ตายแล้วก็ได้มาด้วยนะครับ เขาเรียกว่าแลกกันไป ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับคุณผู้ชม โอเคฮะ เราก็กลับฐานก่อนนะ เพราะว่าตาย มาฮะ เดี๋ยวเรามาจัดพาวกันก่อนนะ ผมจะเอาน้องมาสู้นะครับ บูชิ เท่มาก ลด cooldown skill นะครับ ใช้ได้อยู่ ก็เอามาแทนบอสตัวแรกที่เราจับได้นะครับ มีทักษะดีๆเยอะนะครับ คุณผู้ชม ตัดไม้เลเวลสามเลยนะ ขนย้ายเลเวลสอง จุดไฟเลเวลสอง เอามาตัดไม้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ น้องตัดไม้อย่างไว นี่เนี่ย ไอ้เหี้ยถ้าตัดไม้โคตรเท่ <laughs> เท่สุดแล้วมั้งครับ ในเนี้ย ใน ในเกมเนี่ย เดี๋ยวมาดูหน้าไม้หน่อยนะครับ โห ยังไม่เสร็จว่ะทุกคน อีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ่อม ชุดนี้โดนตีสองทีก็คือพังแล้วว่ะทุกคน เซ็งจัด โห level up ด้วยนะครับ ฟักไข่ได้ซินามอสมานะครับ ออฟหนังหนาเนาะ อุ้ย ได้อาช็อค แจ๋วว่ะ เป็นมอนไฟนะครับ รู้สึกจะเลเวลสอง จุดไฟ โอ้ มันเพี้ยนด้วยนะ น้องก็จะจุดไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเอามาใส่แทน Fox Spark เลยนะครับ ออปชั่นโคตรดี โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน เอามาแทนไอตัวไดโนเสาร์เนาะ ผมไม่ค่อยอยากใส่พาวตัวใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ ในฐาน โอเค stamina เหมือนเดิมนะครับ stamina ตลอด <laughs> ผมจะสลับ stamina กับเลือดนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปหาจับพาวเพิ่มกันนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าที่มีอยู่ยัง ยังไม่เยอะนะครับ ยังน้อยอยู่ <laughs> ไปทางไหนดีวะเนี่ย อืม ไปด้านบนบ้างไหม เราลุยซ้ายไปแล้ว อี พี ที่แล้ว เดี๋ยว อี พี นี้ไปด้านบนแล้วกันนะฮะ ลุย โอ้สวยมากเลยนะครับ ไปฮะ รู้สึกจะมีลูกปั้นม้าอยู่ระหว่างสองด้านด้วยนะ เฮ้ยผมเห็นออร่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเป็นพวกมอนข้างนี่หว่า มอนบ้าข้างนะครับ เฮียเวลสามสิบเราสู้มันได้วะ หนีก่อนนะครับ ไม่น่าไหว เดี๋ยวไป <laughs> ผมจะมาจับมอนธรรมดานะ ไม่ได้มาจะมาตีตัวนี้ เจอมันเฉย เดี๋ยวขอแวะเก็บกองซากหน่อยนะครับ มันได้ของนะครับ เจอก็ควรมาเก็บไว้ อุ้ย <laughs> มันโดดมาทุกคน นี่มันไล่ผม โอ้โหสัตว์ อยากเล่นใช่ไหม มาดิ มาเลย โอ้โห เหี้ยผมยิงมันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยิงเข้าสาม ผมไม่ไหวว่ะทุกคน ลองบูชินะ มอนใหม่นะครับ มอนใหม่ของเรา ขอลองหน่อย นี่นะครับ เราสั่งน้องได้นะ ชิง โคตรเท่ น้องโดดมาแล้วก็พุ่งใส่ โอ้โห จะตาย ไม่ไหว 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 ไปดีกว่าทุกคน ผมว่า โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเล่นผมเกาะพังอีกแล้ว นกก็จะตายแล้ว ไม่ไหววะไม่ไหวจริงต้องหนีครับ วิ่งวิ่ง โอเคเราโดดลงมาแล้วนะครับ แถวนี้มันสู้กันอยู่จับเลย <laughs> ขอบคุณขอบคุณที่ทำให้เลือดมันลด โอเคฮะได้มาตัวหนึ่งแล้ว ซินนามอส เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปด้วยนะครับผมยังไม่มีเลย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันยังตามผมอยู่เลยคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหท่าแม่งโคตรโหดเลย ไม่ไหวอย่างงี้ไม่ไหว วิ่งนะครับ โอเคเพลงดับไปแล้ว <laughs> ผมว่ามันน่าจะเลิกตามผมแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย อยู่ดีก็โผล่มา เดี๋ยวผมจับสองตัวนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าบูชิผมมันลีลาจังอะ โอ้โดนช็อตอีก เจ็ดเป็ด <laughs> มันไปใส่มั่วชิบหายไม่เล่นตัวเดียวกับโอ้จะตาย หนีก่อนนะครับ ผมจะตายแล้วเลือดเหลือร้อยกว่านะ โอเคน่าจะรอดแล้วครับคุณผู้ชม โอ้มอนพวกนี้มันก็แรงเหมือนกันนะครับหรือชุดผมมันอ่อนวะไอ้เหี้ยแป๊บเดียวก็พังแล้วนะ ผมต้องพกเครื่องซ่อมแล้วมั้งเนี่ยจะได้ไม่ต้องคอยไปซ่อมที่ฐาน เดี๋ยวเราจะไปเปิดเสากันนะฮะ โอ้โห stamina ไม่พอ ผมไม่แน่ใจว่า stamina คนกับ มอนมันเชื่อมกันไหม หรือว่ามันแยกกันนะ แต่คิดว่าน่าจะเชื่อมกันนะครับ ถ้ายิ่งเราอัพเยอะๆ stamina เยอะๆมันก็คงหมดช้าลง อุ้ยตัวนี้เท่ว่ะ จับนะครับ <laughs> ตัวไหนเท่ผมจับหมด อุ้ยนกเรามีท่าใหม่ด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมท่าเมื่อกี้ ตายไหมเนี่ยจับก่อนดีกว่า จับ โอ้โหมันดื้อเหมือนกันนะครับ จับไม่โดน เฮ้ย หลายลูกแล้วนะเนี่ยเปลืองนะเนี่ย โอ้โหผมพุ่งชน <laughs> นกผมแม่งชนกระเด็นเลย เฮ้ยมันไม่ยอมมาอยู่กับเราอะ ต้องทำไงดีวะครับ โอเคลูกนี้น่าจะได้แล้ว สวย หัวหน้าคนงานตัดไม้นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถึงจะเป็นออฟทองก็เถอะ แถวนี้มีที่ขุดแร่ด้วยนะครับ กลุ่มก้อนแร่เต็มเลย โอเคเดี๋ยวผมจะ mark ไว้ก่อนนะ เผื่อวันหลังมาขุดเนาะ อุ้ย จะไปใส่ท่าใส่ไข่อีกแล้ว แค่อีกร้อยกว่าเมตรนะ เฮ้ย ตรงนี้มีทารันทิวนะครับ แมงมุมบ้าคลั่ง ผม mark ไว้ ตัวเมื่อกี้ผมก็ลืม mark ไว้นะ ไม่ใช่หรอกมันไล่ผมอันนี้เลยไม่มีโอกาสได้ mark โอเคฮะ ไปเปิดเสากันดีกว่า <laughs> แถวนี้มันสู้กันเดือดนะ เจอแต่มอนกับคนสู้กัน อุ๊ย ไอ้ที่นี่ทะลึ่ง โอเค หลอย โอ้โห ไอสัตว์อีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน หวดแม่งดิ หวดดิ ธนูผมแม่งเบาชิบหาย ใส่ท่าเลยนะครับ เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ตายว่ะ ไอตัวนี้มันถึกกันเนี่ย เออ ตายไป ทะลึ่งมายิงผม ผมบินอยู่บนฟ้ามันยังมายิงผมอีก โอ้ย เจ็บเจ็บ โอเคนะเดี๋ยวเราไปเปิดเสากันคุณผู้ชม เรียบร้อย เดี๋ยวมีอีกเสาหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยมาเปิดแล้วกัน เพราะว่าต้องตีบอสด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปซ่อมชุดกันก่อน บ้านผมสวยไหมคุณผู้ชม <laughs> โอเคนะเดี๋ยวผมขอปรับพาวหน่อยนะครับ ว่าจะเอาใครมาใส่ในฐานดี ตัวไหนดีวะเนี่ย ผมจะเอาแมวออกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอานกมาแทนเนาะ นกหรือมังกร <laughs> เรียกซะเสียเลย ตัวนี้ก็ทักษะโอเคอยู่นะครับ เอาไหมแทนดีไหม แต่เพนกวินเรามีหมั่นเพียรเลยดิ ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างฟาร์มเพาะพันธุ์กันดีกว่า ก็เอาไว้ผสมพันธุ์นะครับ อย่างแรกที่ต้องมีก็คือฟาร์มเพาะพันธุ์ครับ <laughs> ก็แน่นอนอยู่แล้ว วางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะครับ สวย ต่อไปก็จะเป็นลานเลี้ยงสัตว์นะครับ เอาไว้หาทรัพยากรเนาะ ตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคฮะ คุณผู้ชมงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวไปตีบอสเพทาเลียด้วย และถ้าดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ